โอ้รถไถลื่นครับตะกุย เอาไหนเอาไหนเสียก๊อฟ เราถอยบออก
รถไถลงใส่
ฮะ
รถไถงาน
อ้าว
งานเขา
รถไถติดครับ ผ่านติด
เอา
เอาเดี๋ยวไปแล้วโอ้หลุดแล้ว มาทางนี้ครับเขาดีเลยเนี่ยเขาดีเลยเนี่ย เสียก๊อฟเจ้าเฮ็ดหยังนี่ เจ้าเฮ็ดหยัง เห็นเขาติดอยู่นั่นก็เลยอยากมาทางนี้มันเนาะ ดูสิครับมิดล้อเลยครับ โอ้ ไปเอาขึ้นเลยบัดนี้
ขึ้น
เนี่ยบ่ลองเบิ้งดิ
ไหลไปเลย มันไหลลงเลยว่ะ
น้ำ
โอ้แต่บักปนี่นะ
ไม่ได้หรอก
เนี่ยครับบิดล้อเลยครับ
ยกยิงย่างเดียวดิน
เปิดคางบ่
ไหลลงบ่ ก็ ยกแล้วก็ เอานี่มาค้ำไป
ดินอันตรายซ้ำเด้นี่
ดินมันบ่ไหล
เออ
จังหวะบ่ได้ ดึงมันก็สิไหลไปพุ่นอีกเนาะ
เสี่ยก๊อฟบอกว่าถ้าเกิดผ่านได้นี่ คันอื่นก็สามารถวิ่งได้ครับ แต่ว่า มาติดลมซะก่อนครับ ล้อหายเลย ปลายท่อนี่ถึงดินเลยครับ โอ้น่ากลัวมาก ติดหนักมาก ติดหนัก คลองน้ำครับ พิกัดครับผม หลายคนอาจจะสงสัยแหละมันที่ไหน นี่ครับตอนเราวิ่งตามคลองน้ำออกไปเนี่ยมันจะไปออก ปากทางบ้านโนนสัง ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่คือพิกัดชัดเจนเลยปักหมุดมา กลิ่นคาร์ดนี่เหม็นไหม้เลย รวมไปถึงกลิ่นยางด้วย เดินมา500 เมตรครับ จากบ่อดินมาที่นี่ สาเหตุของการติดลมอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือ เส้นทางที่วิ่งเนี่ย เส้นทางหลักที่ออกนะออกอีกทางหนึ่ง นะครับออกจากบ่อดินแต่ว่า มีรถทีมงานนะครับติดลมถึง3 คันด้วยกัน ทำให้รถติดเป็นทางยาว เสี่ยก๊อฟ ก็เลยพาป๋ากาครับมาฝั่งนี้แหละครับ เอาละครับดันแล้วครับ ขึ้นแล้ว โอ้